สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคย
สมณพราหมณ์นั้นมีหลายเหล่า แต่เรามาพูดถึงเหล่าของพระพุทธเจ้าที่เราเห็นกันณปัจจุบันนั่นเอง สมณะหมายถึงพระภิกษุนั่นเอง แต่สมณะในที่นี้ที่พระพุทธเจ้าได้สรรเสริญที่สุด คือสมณะที่ปฏิบัติพรหมจรรย์นั่นเอง มีเฉพาะเหล่าของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับ แต่บางคนที่เห็นสมณะทั่วไปที่ไม่ปฏิบัติพรหมจรรย์ พวกเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกันมากนะครับ เพราะพระองค์บอกว่าถ้าไปอยู่ใกล้สมณะแบบนี้จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเปล่าๆนะครับ พระองค์เรียกสมณะเหล่านี้ว่าสมณะผ้าเปลือกปอ ก็ลองไปค้นดูในเน็ตกันก่อนก็ได้นะครับ ว่าสมณะผ้าเปลือกปอเป็นอย่างไร ถ้ามีโอกาสผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับสมณะในลักษณะอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับสมณะที่เป็นอรหันตสาวกนะครับ พร้อมด้วยฤทธานุภาพของพระพุทธเจ้าของเรานะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นผลพวงมาจากความอยากรู้ของ FC นะครับ ก็เลยตามใจ FC สักหน่อย เพราะผมก็ค้างทำคลิปนี้มานานแล้วเหมือนกัน ก็เลยมีโอกาสทำคลิปนี้ซะเลย ซึ่งคลิปนี้จะเป็นทั้งคลิปใหม่และคลิปเก่าผสมผสานกันเลยนะ ทุกท่านก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ ก่อนจะไปฟังคลิปเต็มนะครับ ขอให้ทุกท่านพิจารณาคำว่าอรหันต์สาวกกันดูนะครับ ความคิดของทุกท่านจะคิดกันแบบไหนบ้างเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะมาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้รับรองได้ว่าคนที่ห่างจากการนับถือพระพุทธเจ้า หรือคนที่นับถือพุทธแค่ตามทะเบียนบ้าน ซึ่งไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้าจริงๆ หลังจากฟังคลิปนี้แล้ว เขาอาจจะมานับถือพระพุทธเจ้าเป็นจริงเป็นจัง ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านเทศเรื่องนี้มานานแล้ว แต่พระบางรูปก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ก็มี และพระบางรูปก็ไม่กล้าเทศสอนเรื่องนี้กับประชาชน เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันทำให้ประชาชนไม่รู้ความจริง และไม่กลัวต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวของประชาชนเอง ก่อนจะไปดูฤทธิ์ของพระองค์ ให้พวกเรามาดูสัจจะที่พระองค์ได้พูดไว้นานแล้วนะครับ แล้วค่อยไปดูฤทธิ์หรือพุทธานุภาพอันมหาศาลมีอานุภาพสูงสุดของพระองค์กันต่อไปครับ ชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับ เมื่อได้พูดถึงอรหันต์และมีคำว่าสาวกต่อท้ายแล้ว จะต้องพูดให้เข้าใจต่อไปว่าพระอรหันต์ทั้งหลายก็เคยประสบเหตุเพศภัยต่างๆมามากมาย กว่าที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะสำเร็จเป็นอรหันต์ท่านก็เคยเป็นเหมือนพวกเราทุกคนเลย เคยเป็นปุถุชน เคยทำดี เคยทำไม่ดี เคยทำความเลวมาเหมือนเราทุกคนเลย ท่านก็เคยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เล่นการพนัน คบมิตรชั่ว สุราเมรัย และอะไรต่างๆ ท่านก็เคยทำมามากมาย สิ่งที่ไม่ดีท่านก็เคยทำมาหมดแล้ว พระอรหันต์บางท่านอาจจะทำความไม่ดีหรือความชั่วมามากกว่าบางท่านที่ยังเป็นปุถุชนเสียอีก ในอดีตก่อนที่ท่านจะเป็นพระอรหันต์เคยทำสิ่งไม่ดีมาขนาดนี้ ท่านยังสำเร็จเป็นอรหันต์ได้ พวกเราก็ไม่ต่างกันนั่นเอง ใครทำไม่ดีมาขนาดไหนยังไงก็แก้ได้เสมอถ้าเชื่อคำพูดคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้พูดไว้ถ้าบุคคลนั้นๆเชื่อก็จะเข้าถึงความจริงเข้ามาทุกขณะนั่นเองความจริงหมายถึงการพ้นภัยเวรพ้นทุกข์พ้นในวนเวียนพ้นในวนลูปพ้นในวัฏฏะพูดรวมๆคือพ้นทุกข์ทุกคนจะแปลคำว่าทุกข์เป็นความทุกข์เสียส่วนมากซึ่งทุกข์ที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าคือสิ่งที่มีตัวตนชั่วคราวเช่นหนังสือรถยนต์ต้นไม้แก้วร่างกายสิ่งต่างๆทุกชนิดทั้งหมดนี้เรียกว่าทุกข์นั่นหมายถึงสิ่งที่จะต้องแตกสลายนั่นเอง เข้าใจยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากองทุกข์นั่นเองที่พระองค์ได้เทศสอนให้ออกจากกองทุกข์ก็คือให้ออกจากสิ่งที่มีตัวตนชั่วคราวนั่นเองทุกคนก็เข้าใจกันแล้วเนาะทุกข์หมายถึงความทุกข์ก็ถูกแต่ถูกไม่หมดสุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขนำมาซึ่งการแตกสลายก็เพราะสุขมีตัวตนชั่วคราวนั่นเอง ทุกคนเข้าใจยิ่งขึ้นแล้วเนาะพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องทุกข์เป็นอเนกปริยายมากมายถ้าพวกเราไม่ออกจากกองทุกข์ทั้งปวงสิ่งที่จะตามมาก็คือไม่พ้นภัยเวรภัยเวรมีอะไรบ้างมีทั้งภพสามภพสามมีอะไรบ้างพระองค์แจกแจงไว้หมดแล้วก็คือมีตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานภพต่อมาก็คือปิติวิสัยปิติวิสัยก็คือวิสัยแห่งเปรตถ้ายังอยู่ในกองทุกข์ก็จะต้องเป็นสหายแห่งเปรตและต่ำลงไปอีกเห็นไหมครับถ้าอยู่ในกองทุกข์ก็ยังจะไม่พ้นในสิ่งทั้งปวงนี้พระพุทธเจ้าในการตรัสรู้ของพระองค์พระองค์บอกไว้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่คือดินมหาปฐพีเมื่อตายลงไปแล้วจะเข้าสู่ภพสามด้านล่างนั่นเองอย่างที่บอกไว้คือนรกกำเนิดเดรัจฉานและปิติวิสัยสามคตินี้ส่วนมากเสียด้วยแล้วเหลือเพียงเศษดินที่ปลายเล็บเท่านั้นที่รอดจากการไปภพภูมิด้านล่างพระองค์ตรัสไว้แล้วทุกคนจะเชื่อกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เป็นกระบอกเสียงให้พระองค์เท่านั้นถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 1% 99.9999 ก็คือ 9 ยกกำลัง 24 ตัวน้อยมากเลยน้อยมากจริงๆพระองค์จึงบอกว่าไม่ให้ประมาทจึงชวนออกจากกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้อย่างที่บอกไว้กองทุกข์มีอเนกปริยายถ้าเราคบคนพาลคบคนชั่วถ้ามีนิสัยติดคนเหล่านั้นจิตก็จะพาไปตามอารมณ์ที่เกิดใหม่ในขณะที่กายหมดอายุไขลงเพราะจิตยังแสวงหาที่เกิดใหม่เมื่อได้ไปเกิดก็ต้องไปเกิดสามคติด้านล่างเสียส่วนใหญ่นั่นเองเห็นไหมครับการเกิดใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไปคบคนไม่ดีแต่ถ้าเราคบคนดีก็แล้วไปถึงจะคบคนดีแต่พระองค์ก็ยังเน้นให้ออกจากสิ่งทั้งปวงก็คือมีความเสี่ยงที่จะเป็นในดินมหาปฐพีนั่นเองมีความเสี่ยงมากๆก็อย่างที่บอกไว้ 99.99 ยกกำลัง 24 ตัว การที่รอดออกมาแค่ไม่ถึง 1% เนี่ยมันยากเหลือเกินนะครับ คนที่ไม่ได้คบคนพาลก็ตาม ก็อาจรอดจากสามคตินั้นก็ยาก เพราะจิตสุดท้ายก็ไม่รู้ว่ายังผูกพันในวนเวียนของความคิด ยังคิดอาฆาตกับคนที่เคยทำไม่ดีกับเราอยู่หรือเปล่า เพราะไม่มีการให้อภัยกัน จึงมีการยึดติดกับความคิดนั้นนั่นเอง สิ่งเหล่านี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงบัญญัติการให้อภัยซึ่งกันและกัน ถึงแม้เขาจะคิดกับเราไม่ดีขนาดไหน วางแผนฆ่าเราอย่างนี้ เราก็ต้องให้อภัย ถ้าไม่ให้อภัย เราก็จะต้องอยู่ในวนเวียน คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย การวนลูปไม่จบสิ้นนั่นเอง เมื่อลงไปสามคติข้างล่างแล้ว ถ้ายิ่งเป็นนรกกว่าจะขึ้นมาเป็นมนุษย์อีกนั้นนานมหาศาลเหลือเกิน พระพุทธเจ้าท่านรีบเทศสอนให้มนุษย์ที่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์แล้ว ให้เร่งรีบมีความรู้เรื่องนี้เร่งด่วนนั่นเอง และพระองค์อยากให้สัตว์ที่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์แล้ว อยากให้รู้เรื่องนี้เช่นกัน คืออริยสัจสี่เห็นความเกิดขึ้นและความดับไปของสรรพสิ่งทั้งหลายนั่นเอง เริ่มเข้าใจกันแล้วเนาะจะมีพระสูตรหนึ่งที่พระองค์ตรัสว่ากว่าจะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นั้น ยากเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสักครั้งหนึ่ง ซึ่งยากเสมอกันก็คือนานมากนานมหาศาลเหลือเกินนะครับ ถ้าใครเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็จะหันมาประกอบตนด้วยการที่จะไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่เอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่น ถึงบุคคลอื่นจะมาเบียดเบียนเราหรือเอาเปรียบเรา เราก็ไม่อาฆาตพยาบาทตอบแทนเขานั่นเอง ก็คือให้เขาทำฝ่ายเดียว ขนาดคนคิดที่จะฆ่าหรือทำร้ายเรา พระองค์ยังให้อภัยต่อบุคคลนั้นเลย แล้วการเบียดเบียนเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นมาเบียดเบียนเรา เราก็ยิ่งต้องให้อภัยถึงอย่างไร ทนต่อการพยาบาททนต่อการเบียดเบียนไม่ได้ อันตรายก็ยังมีกับตัวเราอยู่ ก็จะมีการป้องกันในส่วนของโลกธรรม8อยู่แล้ว ก็ป้องกันไปตามเหตุตามปัจจัยของโลกโลกไปก่อน และในส่วนของพระธรรมอันลึกซึ้งนี้ มนุษย์เสียส่วนมากนั่นเองที่ไม่รู้จุดนี้ จึงพากันไม่เชื่อพระพุทธเจ้า แล้วมีการพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองสรุปก็คือเราก็อย่ามีการเบียดเบียนต่อตนเองและผู้อื่น พระองค์ให้สงบกายและสงบใจของตนเองให้ถึงที่สุดนั่นเอง เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำเกี่ยวกับการพ้นจากนรกแบบถาวร พระองค์ได้บอกไว้หมดแล้วว่ามีวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เรามาดูฤทธิ์ของพระพุทธเจ้ากันต่อนะครับ ว่าพระองค์จะมีฤทธิ์ขนาดไหน
อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ในหลายๆคลิปแล้วว่าความสามารถของพระองค์ไม่มีประมาณ พระองค์สามารถนำพาพวกเทวดาชั้นที่1ของเหล่าสุทธาวาสไปชั้นที่2ของสุทธาวาสแล้วนำพาพวกเทวดาชั้นที่1พร้อมด้วยเทวดาชั้นที่2ที่มาอยู่รวมกันในเวลานั้นขึ้นไปชั้นที่3ของสุทธาวาสพระองค์สามารถนำเทวดาทั้งหมดขึ้นไปชั้นที่4ของสุทธาวาสและพระองค์สามารถนำเทวดาทั้งหมดคือชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ที่มารวมกันในชั้นที่4นี้ขึ้นไปชั้นที่5ของสุทธาวาสปกติแล้วเทวดาชั้นข้างล่างไม่สามารถขึ้นไปชั้นข้างบนได้ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับนอกจากเทวดาชั้นข้างบนจะสามารถลงมาข้างล่างได้เทวดาชั้นข้างบนที่ลงมาข้างล่างนั้นส่วนหนึ่งเขาจะเบื่อหน่ายอะไรสักอย่างในที่ที่ประอัดของตนนะครับ
แต่ถ้าเทวดาชั้นสุทธาวาสไม่น่าจะลงมากันนะครับเพราะว่าทั้ง5ชั้นนี้มีแต่เทวดาที่เป็นอริยะทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเป็นเทวดาที่เป็นอริยะทุกภพทุกชั้นนะครับหรือเทวดาที่เป็นอริยะแต่ปะปนกับเทวดาปุถุชนก็ไม่น่าจะลงมาแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขามีจิตแน่วแน่แล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆเนาะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเกือบถ่องแท้แล้วครับถ้าถ่องแท้จริงๆก็คือเป็นอรหันต์แล้วนะครับแต่เทวดาที่เป็นอริยะยังไม่ได้เป็นอรหันต์กันเลยนะครับแต่ก่อนที่กายจะพังลงไปเขาได้เป็นอรหันต์แน่นอนแต่ที่แน่ๆนะครับเขาพ้นแล้วจากนรกจากกำเนิดเดรัจฉานจากเปรตวิสัยพ้นแล้วอย่างถาวรไม่กลับไปอย่างถาวรจากสามคติข้างล่างแล้วนั่นเองถึงเขาจะเบื่อหน่ายเขาก็เบื่อหน่ายอย่างนั้นแหละแต่ว่าเขาจะไม่ลงมาแต่เทวดาที่เป็นปุถุชนมีความไม่แน่ไม่นอนจะลงมาชั้นข้างล่างบ้างหรืออาจจะลงมาโลกมนุษย์บ้างเพราะเขาเบื่อหน่ายในที่อยู่ของตนอย่างที่ได้กล่าวไว้พูดง่ายๆก็คือเทวดาที่เป็นปุถุชนเมื่อถึงอายุไขหรือตายจากเทวดาไปแล้วยังไม่พ้นในนรกในกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเมื่อตายแล้วก็ยังไม่พ้นสามคติด้านล่างนั่นเอง
ปกติแล้วเขาจะไม่ลงมาชั้นข้างล่างนะครับเพราะว่าชั้นข้างล่างจะละเอียดน้อยกว่าชั้นข้างบนก็คือชั้นข้างบนมีความปราณีตความละเอียดแตกต่างกันเพราะความต่างชั้นนั่นเองและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันเป็นคนละโลกคนละภพภูมินั่นเองเทวโลกกับโลกมนุษย์ก็ต่างกันมากยกเว้นบุคคลที่มีฤทธิ์หรือภิกขุที่มีฤทธิ์หรือบุคคลที่มีสมาธิในระดับพระพุทธเจ้าของเราได้บัญญัติไว้บุคคลเหล่านี้เท่านั้นที่จะสามารถขึ้นไปได้
ภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ก็คือเทวโลกนั่นเองถ้าเป็นมนุษย์ตัวเป็นๆที่ยังไม่ตายก็จะไม่สามารถขึ้นไปได้อยู่แล้วครับ
แต่ความสามารถของพระองค์แล้วไม่มีอะไรที่พระองค์ทำไม่ได้นอกจากสิ่งที่พระองค์ทรงประกาศว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรพูดพระองค์ก็ได้บัญญัติไว้แล้วทุกอย่างจะขอเสริมนิดนึงนะครับเทวดาเหล่าสุทธาวาสมีทั้งหมด5ชั้นชั้นที่1มีชื่อว่าอวิหา ชั้นที่2มีชื่อว่าอตัปปา ชั้นที่3มีชื่อว่าสุทัสสา ชั้นที่4มีชื่อว่าสุทัสสี ชั้นที่5มีชื่อว่าอกนิฏฐาหรืออกนิฏฐภพนะครับ แต่ละชั้นจะมีความแตกต่างกัน พูดไปเดี๋ยวจะยาวเนาะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ